ก็ให้ท่านดูวิว สามร้อยหกสิบองศาบน วัดพระธาตุดอยตุงนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะเห็นทะเลหมอก
ฝั่งแวะที่อำเภอก่อนทำ
สามสิบบาท
ทำบัตรผ่านแดนก่อนเนาะแล้วค่อยมาหาที่จอดรถแล้วก็เดินข้ามไป
ใช่ สามสิบบาท ฝั่งพม่าเสียสิบบาท ขากลับไม่เสียสักบาทนะครับ
อ่า อันนี้เราเข้าตลาดดอยเวาเนาะ
อืมถนน
เส้นนี้ อ่าถนนตลาดดอยเวานะคะ ขึ้นสุดทางน่าจะขึ้นไปถึงที่วัดพระธาตุดอยเวา
มันเป็นท่านก็หลับตาขับไปนะครับ
ก็จะมีจุดชมวิว
เดี๋ยวถนนมันจะว่างเอง
อ่า ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเส้นนี้ก็ขึ้นได้ เพราะว่าเป็นถนนคนเดินด้วยแล้วรถก็ขึ้นได้ไม่เป็นไรเห็นคนแน่นๆเหมือนกับว่าเข้าไม่ได้แต่เข้าได้นะคะ เดี๋ยวประชาชนเขาก็จะหลบให้เอง <laughs> เพราะว่ามันเป็นทางรถวิ่งอยู่ละ
ใช่เป็นทางรถวิ่ง
อ่าเป็นทางรถวิ่งอยู่แล้ว ข้างบนนี้ก็จะมีที่จุดจอดรถอยู่และฝากจอดรถอยู่ที่วัดนะคะ
ของวัด สามสิบบาท
อ่า วัดคันละสามสิบบาทเนาะ
จะถูกกว่าข้างนอกหน่อย
จุดตรงวัดนะก็จะมีห้องน้ำมีอะไรให้บริการนะคะ
ใช่
แล้ว
ทุกโซนในวัดอะเขียเก็บหมดหมดเงินหมดยกเว้นบนบนวัดเลยนู่นขึ้นสูง
อ่า ค่ะใช่ใช่อ่า ตรงเนี้ยก็จะเป็นเนี่ยทางเดิน อันนี้ตรงตรงโซนเนี้ยเขาเรียกตลาดดอยเวาเนาะโซนนี้ แต่โซนที่เรามาเมื่อกี้เป็นตลาดสันลมจอยเนาะ ตรงตลาดสันลมจอยนี่จะเป็นจุดเสี่ยงช่วงหน้าฝน ถ้าแม่น้ำแม่สายตรงนั้น
ใช่
ท่วม
มันมาแรงด้วยมาจากดอย
มันมาแรงเพราะว่ามันน้ำป่ามันมาจากแม่อ่าทางฝั่งพม่าเนาะ ก็โอกาสที่จะท่วมอ่ะก็เกือบทุกทุกปีอะไม่เกือบอะทุกปีเนาะแต่ถ้าตรงดอยเวานี่ก็เป็นจุดสูงนะคะ
เนี่ยขวามือนี่มีที่จอด
อ่าแถวขวาจะมีที่จอดนี่ทางซ้ายมือนี่ทางออกนี่วัดนี่ที่จอดรถนี่รับฝากนะคะ
ของวัด ใช่ ปลอดภัยปลอดภัยเหมือนกันที่นี่ปลอด
ปลอดภัยทั้งหมดเนาะมามาเที่ยวแม่สายนะคะ ก็
ขับรถปลอดภัย
ขับรถปลอดภัยจอดรถปลอดภัยเนาะไม่ต้องกลัว
เพราะฉะนั้นมาจอดตรงนี้อย่าคิดว่ารอดจากการเสียค่าจอดนะ
<laughs> แถวนี้ก็เสียค่าจอดหมดนะ
วัดดูแลหมด
เออวัดก็จอดข้างวัดก็ต้องเสียตังค่าจอดเหมือนกัน
เนี่ยที่จอดจอดเนี่ยสามสิบหมดนะ
อืมเดี๋ยวเราอ่า
อย่าคิดว่ารอด
เราพามาที่วัดพระธาตุดอยเวานะคะ เดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิวกัน
ก็ทางขึ้นจะชันนิดนึงนะครับ แต่มิลาสบายๆก็สุดชันประมาณตีสักห้าสิบองศาเนาะห้าสิบห้าถึงหกสิบชันขึ้นรถก็ต้องมีแรงนิดหน่อยเนาะมิลาดเราสบาย
อืม ปึ๊บน่ะขึ้นมาแล้ว อ่า
เกียร์สองสุดไหมสุดไหมสุดไหมอ๋อสุดเจ๋ง
นี่ สุดเจ๋งนะคะ อ่า ข้างบนนี่เขาก็รู้สึกว่าจะมีปรับลานจอดรถให้ใหม่เนาะ ฝั่งซ้ายนี่
อืม
ปรับลานจอดรถให้ใหม่ละอ่า
อันนี้ฝั่งซ้ายนี่พม่านะหน้ากล้องเนี่ย
อ่า นี่เห็นไหมข้ามไปนี่ก็ฟึบนี่ก็พม่าแล้วเนาะ
ที่เห็นข้างหน้านะคือพม่า พระขาวๆอะไรรูปปั้นขาวๆที่เห็นข้างหน้านะก็พม่าโอเค
อ่า พม่า อ่า โอเคจ้ะ
สวัสดีครับท่านผู้ติดตามCHANGOK
เดี๋ยวเราไปดูวิวฝั่ง
TOUR ONLINE นะครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้ก็พาทุกท่านมาถึง วัดพระธาตุดอยเวานะครับแล้วเมื่อสักครู่ก็ผ่านตลาด ตลาดแม่สายเนาะแต่วันนี้เราไม่ได้ข้ามฝั่งไปเที่ยวท่าขี้เหล็กนะครับและศาลท่าขี้เหล็กกันก็พามาดูเฉพาะโซนนี้โซนนี้ก็จะเป็นวิวสวยอีก มุมหนึ่งนะครับที่เราจะเห็นฝั่งพม่าฝั่งท่าขี้เหล็กทั้งหมดเลยเพราะว่าเป็นจุดที่สูงเนาะ ก็ตรงนี้คือวัดพระธาตุดอยเวานะครับเดี๋ยวจะให้ทุกท่านดูวิวนะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับ เมื่อสักครู่เราขับรถผ่านมาตรงนี้นะครับตัดตรงนี้ตัดตรงมานะครับฝั่งนี้ยังฝั่งเราอยู่นะครับเห็นแม่น้ำตรงนู้นไหมครับตรงนั้นคือเขตแดนนะครับดัดเขตพรมแดนนะแม่น้ำแม่สาย ถ้าฝนตกแรงเมื่อไหร่ไอ้นี่ มีพายุเมื่อไหร่นะครับ พร้อมท่วมทันทีเลยนะครับเพราะว่าลงมาจากภูเขาสูงแล้วก็ ป่ามงป่าไม้อะไรก็ ไม่มีนะครับอันนั้นก็จะเป็นคอนโดเนาะ คอนโดสำหรับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วอ่าทางชาวจีนเขา อ่าโอเคก็นี่คือฝั่งถ้าคือถ้าถัดจากแม่น้ำแม่สายฝั่งนู้นที่เป็นเพลงดังๆตุ้มตุ้มตุ้มนั่นนะคือฝั่งแม่สายแล้วนะครับถ้าฝั่งเราก็จะเงียบๆอยู่อย่างนี้นะครับอ่า แต่คนเยอะ คือสังเกตเถอะตึกลาบ้านช่องทั้งสองฝั่งก็หลังคงหลังคาก็จะคล้ายๆกันนะครับอ่า เป็นอย่างนี้ไปอันนี้ก็จะเป็นวัด พระธาตุดอยเวานะครับเป็นวัดที่ติดกับพรมแดนไทยตรงนี้เขาก็ทำ ไม่วัดที่พรมแดนไทยเป็นวัดที่อยู่ในเขตอ่าเป็นวัดของไทยนะครับที่จะมองเห็นวิวของ อ่าท่าขี้เหล็กทั้งหมดนะครับ ก็นี่ก็มีพระธาตุดอยเวาที่สร้างตรงจุดนี้นะครับ ก็ตามเด็กไปแล้วก็ ท่องเที่ยวที่นี่ที่ไหนครับลูก อ้าวพี่นพบอกว่าไม่รู้ สนใจแต่มือถือ เด็กยุคใหม่ อันนี้วัดพระธาตุดอยเวานี่ก็คือพระธาตุดอยเวานะครับก็ก็ ไหว้สักการะกันตามความเชื่อเนาะ อ่า
บางทีผู้ใดผู้ที่เป็นใหญ่สอนให้ไปทำอย่างหนึ่ง คนรับฟังไปปฏิบัติไปทำอย่างหนึ่ง
อ่าก็ พาทุกท่านมาเยือนดูก็ตอนนี้ก็จะมี สาวๆฝั่งพม่าไทยใหญ่นะครับมา
พระอยุวทีตอบว่าบาปที่
เที่ยวสักการะเขาก็เป็นวัดที่เขานิยมมา
บาปอยู่ที่มหาบพิตรนั่นแหละ
ท่องเที่ยววัดหนึ่งเหมือนกัน
นะเพราะว่าเป็นคนใช้มานะแต่ว่า
อ่า
คือเรียกว่าคือบาปอยู่กับมหาบพิตรผู้บังคับใช้ แล้วก็ตกอยู่กับอำมาตย์สันดานร้ายรวมทั้งสองคนด้วยนะคะ
คือบาปทั้งคู่เลย
เท่ากันบาปเท่ากันเลย
อ่า
นะคะแล้วก็ ค่อนข้างจะขัดเคืองใจตอบไปอย่างนั้นแต่ว่าภิกษุที่เป็น
ครับ ที่เป็นพุทธ
อืมก็พาทุกท่องเที่ยว ชม คิดซะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ อืมท่องเที่ยวก็ก็เป็นการกลมกลืนกันหลายวัฒนธรรมเนาะ ตอนนี้คือดอยเวาเวาก็คือแมงป่องนะครับผม
เว้านั่นน่ะแมง
แมงเวาคือแมงป่องผมขออนุญาตใช้เสียงดังนิดนึงนะครับเพราะว่ามาที่นี่เขาเปิดเพลงดังนะครับ ก็นี่คือดอยเวาเวาคือแมงป่องนะเป็นภาษาเมืองนะครับเมื่อก่อนคงแมงป่องเยอะนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้ก็จะคือจะพาทุกท่านมาชมวิว อ่าวิว ของตลาดท่าขี้เหล็กนะครับ อ่าอยู่ในเขตรัฐฉานเนาะ จะมีวิวที่ชั้นสองด้วย ครับท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่จุดชมวิวนะครับวัดพระธาตุดอยเวาซึ่งด้านหลังผมนี่ก็คือเป็น วิวของ ท่าขี้เหล็กนะครับตลาดท่าขี้เหล็กหรือรัฐฉานของสหภาพเมียนมานะครับ ก็พาทุกท่านมาชมวิวสวยๆงามๆนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศที่แปลกตาไปอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ
กันอยากไปแอนโคกิเจ้าของชนะแต่สวยละโมตา
ก็ที่ท่องเที่ยวหลักจุดนี้หลักๆนั่นคือจะเป็น คนพม่านะครับก็ชอบมาเที่ยวกัน นะครับและคนไทยก็เป็นคนต่างถิ่นต่างอะไรก็นิยมมาเที่ยวกันพอสมควรนะครับ ก็จะสังเกตว่าถ้าเขาถอดรองเท้าขึ้นมาจุดนี้ก็คงเป็นประเทศเพื่อนบ้านเรามาเที่ยวนะครับ ก็จุดนี้พวกเราใส่รองเท้าขึ้นมาได้เนาะก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็แวะขึ้นมาเที่ยวได้นะครับ สาวพม่าสาวไทยใหญ่ก็ค่อนข้างสวยนะ ให้ชมเรื่อยๆนะครับดูวิว ก็ ค่อนข้างสวยอ่าข้างเห็นข้างหน้านั่นก็คือเป็นดิวตี้ฟรีเนาะ เนี่ย ด้านล่างเนี่ยครับดิวตี้ฟรี ข้างบนนี้ก็ จะเป็นคาสิโนละก็จะพาทุกท่านมาชมกันอ่า นะครับก็ ตลาดท่าขี้เหล็กก็โตเร็วมากๆนะครับพักหลังๆอ่าพาทุกท่านดู อืม อย่างที่ผมบอกนะครับก็เป็นที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของ ชาวเพื่อนบ้านเราเขานิยมมาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็มันไม่ไกลนะครับเพราะว่าข้ามด่านมาก็สามารถที่จะเดินเข้ามาเที่ยวตรงนี้ได้เลย อ่าคุณเราบอกว่านี่ตลาดแม่ด่านแม่สายอยู่นี่ ตรงนี้เป็นไอ้นี่นะครับเป็น จุดผ่านแดนถาวรนะ ตม.ศุลกากรอะไรเราอยู่ตรงนี้นะครับพอเดินข้ามไปนี่ก็คือเป็นแม่น้ำแม่สายนะครับอ่าตรงฝั่งนี้ก็คือเป็นด่านของ พม่านะครับของสหภาพเมียนมาอ่าตรงนู้นก็เป็นชเวดากองจำลองนะครับที่ท่านเห็นข้างหน้า ก็ถ้าไปอยู่ตรงจุดนู้นก็จะเห็นวิวสวยเหมือนกันลมก็แรงเหมือนกันเพราะว่าผมก็เคยไปมาหลายครั้งเหมือนกันนะครับ ก็ค่อนข้างสวย อ่า ก็เป็นจุด viewpoint อีกจุดหนึ่งที่พาทุกท่านมาเที่ยวนะครับ ก็จะเห็นวิวสาวไทยใหญ่สวยๆเนาะ อ่า ข้างบนนี้ก็มีกาแฟของวัดให้บริการนะครับ เหมือนอะไรนะครับ อืม ตรงนู้นก็เป็นที่เที่ยวแห่งใหม่เหมือนกันนะครับ ฝั่งนู้นเป็นที่พักนะ เป็นรีสอร์ท เป็นร้านอาหารนะครับ เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ ค่อนข้างสวยงามเพราะความเป็นป่าเนาะ ชมวิวนะครับ จุดหนึ่งที่สวยงามเหมือนกันที่อ่าข้างบนข้างล่างเป็นด่านเนาะ เขาเรียกจุดชมวิวพระนเรศวรมหาราช อ่าชเวดากองจำลอง
อืมวีรกรจำลอง
ตอนนี้มีเบียร์โรงเบียร์ฮอลแลนด์ด้วยพี่นพบอก
อ่า
เดี๋ยวจะเห็น อ่า อืม ทำคล้ายๆกับโรงเบียร์ฮอลแลนด์นะครับ อืม ก็จะมีสาวๆหนุ่มๆฝั่งพม่ามาเที่ยวนะครับ
ข้าวแรมปืนสดข้าวแรมปืนสดอาจจะเป็นน้ำมะเขือเทศ
อ่าสดๆอ๋อ นั่งกินกัน
เนี่ย
นั่งกินกันเหมือนบรรยากาศเหมือนฝั่ง พม่าเลย
อันนี้ก็เป็นสดเขาทำ
อืม ข้าวแรมปืนสด
อืม มันจะมีทำจากแป้ง อ่าเนี่ย แป้งถั่ว แป้งถั่วแต่นี่ทำจากแป้ง
อืม อ้ำอร่อย <laughs>
<laughs> นี่ตรงนี้น่าจะเป็นน้ำมะเขือเทศเนาะน้ำซุปมัน
อ๋อ อันนี้ทำอะไรทำจากแป้งไม่ใช่
ทำจาก
มีเส้นถั่ว
อ่าอันนี้น่าจะทำจากแป้ง ใส่น้ำนะคะน้ำมะเขือเทศ
อ๋อ นี่มีน้ำมะเขือเทศ มีพริก มีถั่ว อืม เครื่องปรุง แล้วก็มีน้ำพริกด้วย อืม มีผักมีของชอบเด็กๆ
อันนี้สร้างผสมผสานระหว่างไทยกับพม่า
ผสมสุดๆ
ก็มาดูภายในบริเวณ เหมือนจะเป็น คล้ายๆเป็นศาลาการเปรียญนะ มี พระพุทธรูปที่ทำจาก ไม้สักนะครับ แล้วก็มีรูปพระราชวงศ์ตรงกลางอยู่